เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
อุ้ย อีตุ่มมางามแท้
โอ้ย นั่นดอกค่ะ
ป๊าด กะสิบ่แม่นบ่ที่มันฮ้องกากๆ
ป๊าด คุณยายดูสิ ดอกนี้นะ โอ้ย นี่เพิ่งฝนตกใหม่นะคะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะออกเยอะกว่านี้นะคะ เห็นไหม มาเอานะคะ เนี่ยเห็ดผึ้งนะแม่ นี่ แม่ โอ้ย เห็นไหมลูก ดูสิ ใหญ่ สวยมากคุณยาย สิ
Wow, that's big.
Yeah. <laughs> ไหนน้องเฟิร์น ป๊าด ติโตสู
ดูขามัน
อ้าว เอาดูดอก ดูดอก ป๊าด ดูขา ดูขา
ดูขา
เห็นไหมคะนี่ โอ้ย คุณยาย อยากให้คุณยายมาเก็บนะ อ้าว คุณน่ะ ตะแรม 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 แรม แรม โอ้ย คุณยาย เห็ดผึ้งนะนี่ ป๊าด อันนี้ก็เห็ดผึ้ง โอ้ย น่ะ น่ะ ใจสิขาดบ่คุณยาย ใจจะขาดไหมคุณยาย นี่นะ สองจุ่มใกล้ๆ กันนี่นะ เนี่ย อ้าย เห็ดผึ้งนะคะ โอ้ย แกงได้หม้อเลยนี่ หม้อใหญ่เลยนะ คุณยาย สวยมากคุณยาย เห็ดผึ้งแดงนะคะ เห็ดผึ้งแดงนะคะ เอาแล้วจ้ะ
กุ้ง ให้แกขับรถมาหาน้องนี่
โอ้ยแม่ดูสิ
ดูสิเห็ดผึ้งค่ะ
เนี่ยพี่คิดพี่คิด
สวัสดีค่ะมาเก็บเห็ดเด้อจะ
พี่คิดพี่คิดชวนเห็ดผึ้งนะแม่นี่
สนุกมากเลยค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ
โอ้ยโชว์คุณยายอ่ะ
อีก 3-4 วันนี้โอ้เห็ดนี่ขี้เกียจจะหักเอาเลย
คุณยายล่ะ ใจเต้นอยากจะมาแล้วทีนี้
มาเลยมาเลย บอกให้น้องสาวที่เวกัสมาด้วยนี่เห็ดขี้เกียจเอานะทีนี้
เห็ดขี้เกียจเอา วันนี้ยังไม่ขึ้นเยอะนะถ้าพรุ่งนี้นะ
ใช่ เริ่มขึ้นแล้วก็คืนนี้วันนี้แล้วนี่พ่อมันจะมีแดดด้วยนี่
อ่องดูเลย จักอันใดแน่มัน
เออ อีทุ่มเห็นเห็ดดอกใหญ่คักๆว่ะ ป่าหันเมื่อยเมื่อยได้ตอนอยู่ห้องค่ะหมดงานมันยางปลากูตัวนี่ว่ะ
ห่วยแน่กวดกวดไปบ่พอก็ลู่ลู่ไปโหลดแล้ว
เออป้าปัญหามันซุ่มมันแตกแล้วเห็นแต่เขาเก็บเอาป้าก็หามันอันไม่ต้องแตกนะ